เข้ามาอาศัย
How together. I think what we're seeing is that
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ตอนนั้นผมนั่งดูรายการทาง เอ เอส TV อยู่ แล้วก็สวบุรีรัมย์นะครับ คุณการุณสายงามได้ พูดถึงคดีที่ดินรัชดา ตอนนั้นก่อนที่จะเป็นคดีนะ ไม่กี่วันหลังจากนั้นเนี่ย คุณวีระสมความคิดได้เป็นคนไปยื่นเรื่องให้กับทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ถ้าคุณยังจำได้ตอนนั้นคดีที่ดินรัชดาเป็นคดีที่สื่อกระแสหลักยังไม่ได้ให้ความสนใจอย่างเต็มที่ แต่ว่าณเวลานั้นเนี่ยคนที่วิเคราะห์การเมืองได้อย่างตรงแล้วก็เข้าถึงประเด็น ได้เข้าใจแล้วว่าคดีนั้นเป็นคดีที่สำคัญ เพราะว่าในที่สุดแล้วจะเป็นคดี ที่ จำคุกพันตำรวจโททักษิณ สอง ปี นะครับพรบปรองดองที่มีการเสนอกันในสภานั้นจะมีผล ถ้าเกิดมีการเสนอกันอีกรอบหนึ่งจะมีผล ที่อาจจะทำให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั้นพ้นโทษ สอง ปีในคดีที่ดินรัชดา หลายคนก็ประเมินว่าถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยกล้าที่จะเสนอพรบปรองดองอีกครั้ง ก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณทักษิณนั้นจะหลุดจากการที่จะต้องติดคุก สอง ปี แล้วสามารถกลับมาเมืองไทยได้ ผมกำลังบอกในวันนี้ว่าหลายคนที่ติดตามสถานการณ์การเมืองในวันนี้ต้องติดตามคดีนี้คดีเดียวแล้ว ไม่ใช่คดีที่ดินรัชดา คดีที่ผมพูดถึงคือคดีธนาคารกรุงไทย คุณจุลสิงห์วสันตสิงห์อัยการสูงสุด คุณจุลสิงห์วสันตสิงห์ไม่ใช่คุณวินัยดำรงมงคลกุลนะครับ คนละคนกันและนี่เป็นงาน ที่บอกเลยว่าจะเป็นงานใหญ่ มอบหมายให้พนักงานอัยการนำสำนวนพยานหลักฐาน จากการไต่สวนของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช ที่ชี้มูลความผิดปล่อยกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ แฟ้ม สิบเจ็ด ลัง ยื่นฟ้องพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี แล้วก็ยื่นฟ้องในขณะเดียวกันนายวิโรจน์นวลแขอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารกรุงไทย และบริษัทในเครือของบริษัทกฤษดามหานครจำกัดมหาชน กับพรรคพวกรวมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ราย เป็นจำเลยในความผิดฐานเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด และความผิดพรบว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์กรหรือหน่วยงานของรัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สอง โดยศาลได้รับความร้องไว้เป็น หมายเลขนะฮะที่อม สามทับสองห้าห้าห้า นัดฟังคำสั่งว่าจะประทับ รับฟ้องคดีนี้ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมบอกเลยว่าคดีนี้เป็นคดีที่สำคัญเพราะว่าในภาพรวมหากพรบปรองดอง ผ่านสมมติมันผ่านสมมติประชาธิปัตย์และพันธมิตรไม่สามารถต่อสู้รัฐสภาได้ด้วยยุทธวิธีต่างๆที่ได้ใช้มาสมมติพรบปรองดองผ่าน นี่จะเป็นคดี นี่จะเป็นคดี ที่สามารถ ใช้ ในการ จำคุกคุณทักษิณได้อีกหากมีมูลว่าคุณทักษิณนั้นทำผิดจริง นี่เป็นเรื่องที่สำคัญ ผมยังไม่ได้มีโอกาสดูรายละเอียดของคดีนี้เลยด้วยซ้ำไป แต่ในขณะเดียวกันวิเคราะห์ในมุมของการเมืองมหาภาคตอนนี้หากพรบปรองดองทำให้สองคุกสองปีในเรือนจำของคดีที่ดินรัชดาหลุดไป นี่คือคดีใหญ่ที่ตอนนี้อัยการสูงสุดเดินหน้าฟ้องแล้วก็อยู่ในที่สุดจะอยู่ที่ศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพราะในภาพรวมในบริบทของภาพรวมในเรื่องของพรบปรองดองเมื่อพรบนั้นผ่านไปอย่าลืมว่ายังมีคดีนี้อีก นอกเหนือไปจากนั้นนะครับ ให้เห็นชัดว่าณเวลานี้ ยุทธศาสตร์ในเรื่องของความปรองดองนั้นเปลี่ยนไปคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติก็กลับมาดูในคดีที่ดินของสนามกอล์ฟอัลไพน์นะฮะคุณยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีไม่รู้ว่าจะได้เป็นรองนายกรัฐมนตรีไปอีกนานสักเท่าไหร่ตอนนี้ก็ชนกับปปช.อีกครั้งถึงแม้ว่าไม่ถูก บีบบังคับให้ลาออกจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี แต่ว่าในขณะเดียวกันการที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเล่นเรื่องนี้ในจังหวะทางการเมืองณเวลานี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องตระหนักไว้ว่า timing is everything มันมีความหมายว่าตอนนี้บรรยากาศแห่งการรอมชอมกัน ระหว่างฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้งณเวลานี้กับฝ่ายตรวจสอบฝ่ายองค์กรอิสระอัยการปปช.และศาลบรรยากาศที่รอมชอมกันนั้นไม่น่าจะมี ในเรื่องของการที่จะ ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามแบบที่ตอนแรกบอกกันว่าจะเป็น let it be ติดตามคดีกรุงไทยให้ดีนะนี่เป็นเรื่องใหญ่ณเวลานี้โดยเฉพาะยิ่งหากพรบปรองดองนั้นผ่าน ถ้าพรบปรองดองนั้นไม่ผ่านแล้วก็มีการผลักดันอีกรอบหนึ่งถ้ามันตกไปจริงๆแล้วเนี่ย คดีกรุงไทยก็จะไม่มีความหมาย ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ได้มีโอกาสอ่านทางเว็บ Voice TV นะครับเว็บ Voice TV ได้นำภาพในอดีตจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วก็หนังสือพิมพ์ผู้จัดการ ไม่น่าเชื่อนะฮะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยผ่านมา ปาเข้าไปเนี่ยสิบแปด ปีเนี่ยนะฮะ สิบแปด ปีก็คิดว่าบ้านเมืองเราจะเปลี่ยนไปบ้าง character ทางการเมืองนะฮะหรือ player key man ทางการเมืองจะเปลี่ยนไปบ้างปรากฏว่า ดูข่าวจาก สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเกี่ยวกับทรัพย์สินของอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณเนี่ย ทั้งในผู้จัดการแล้วก็ในไทยรัฐผมนั่งอ่านไปอ่านมาเนี่ย มันไม่น่าเชื่อว่าการสาดโคลนไปมาทางการเมืองและคู่อริทางการเมืองจากวันนั้นจนถึงวันนี้ มันอยู่ในวังวนเดิมเลยมันเป็นวัฏจักรที่เห็นแล้วแบบมันเป็น vicious cycle มากๆสำหรับการเมืองไทย ที่ไม่ได้มี key man ใหม่ๆในการเมืองสองประเด็นที่มีการโจมตีกันประเด็นที่มีการ defend กันก็ยังเป็นประเด็นเดิมๆอ่านไทยรัฐอ่านผู้จัดการแล้วทำให้รู้สึกว่าในช่วงปีสามสิบเจ็ด มาจนถึงตอนนี้ก็ไม่ได้เห็นการเมืองพัฒนาไปมากอย่างน้อยการเมืองในเกมปกตินะฮะ ไปดู Google กันดีกว่า Google นี่ยอมรับเป็นองค์กรที่มีความโปร่งใสอย่างมากนะครับเวลารัฐบาลของแต่ละประเทศโดยเฉพาะรัฐบาลไทยเนี่ยเขาขอความร่วมมือผ่านกระทรวง ไอ ซี ที ไปที่ผู้บริหาร Google ให้ถอดถอนคลิปจากเว็บ YouTube ซึ่ง Google นั้นเป็นเจ้าของเนี่ยนะฮะ ผมเข้าใจว่ากระทรวง ไอ ซี ที เขาไม่ได้ขอให้มีการถอดถอนโดยที่ต้องการให้ Google นั้นออกมาบอกว่าในแต่ละปีนั้นช่วยถอนคลิปกี่คลิป แต่ Google ก็โปร่งใสเหลือเกินนะฮะล่าสุดเนี่ยเขามีลิงก์เรื่องว่าลิงก์โพสต์ในเว็บของ Daily Dose ให้ดู คือเขาแฉหมดเลยว่ารัฐบาลของแต่ละประเทศเนี่ยขอให้ถอดกี่คลิป รัฐบาลไทยขอให้ถอด ไปเนี่ย จำนวนประมาณน่าจะประมาณเกือบสองร้อยคลิปได้แล้วก็ Google ถอดถอนให้ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คลิปวิดีโอจากเว็บ YouTube นะฮะ Google ก็ทำอย่างนี้ให้กับหลายประเทศนะฮะไม่ใช่เป็นเรื่องที่เฉพาะเจาะจงที่กระทรวง ไอ ซี ที ไทยนั้นทำอยู่ประเทศเดียว พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับยังมีเรื่องของนักการเมืองกับอุดมการณ์นักอุดมการณ์กับนักการเมืองเนี่ยมันต่างกันอย่างไรช่วงหน้า
ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
I think what we're seeing is that the
ผมชื่อนายกลมเกลียวครับ โอ้ เฮ้ย <laughs> เกลียวเลย แน่ โอ้โอเกลียวนี้ใช่เลย
เดี๋ยวนี้ใครๆก็กลมเกลียว หลอดตะเกียบแบบเกลียวเบอร์ห้า สวยจริง คุ้มจริง
โลชั่นที่ใช้บำรุงผิวให้ชุ่มชื่นยาวนานพอหรือเปล่า ใหม่โลชั่นบำรุงผิวโดฟไม่ได้ซึมแค่นี้ แต่ลึกถึงแค่นี้ ด้วยสารบำรุงผิวที่คงอยู่ได้นานถึง สิบ วัน
You tip your shoulders back, your
โลชั่นบำรุงผิวโดฟใหม่
chin goes up.
วันนี้ขอตามด้วยได้ทั้งวันเลยนะ จะหมดวันแล้วทำไมยังดูสดชื่นและมั่นใจได้ขนาดนี้
เรโซนา Dry Spray แห้งทันทีพร้อมมี Dry Shield ช่วยปกป้องให้รู้สึกเบาสบายได้ทั้งวัน
ฝนตกก็กางร่มหนาวก็ใส่เสื้อเมื่อเป็นหวัดทิฟฟี่ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อ้าวแล้วเย็นนี้พ่อจะกินอะไรเลยเนี่ย ต้น แม่กับพี่เธอก็กลับมาไม่ทันแล้วต้องทำกับข้าวกินเองแล้ว
โอเคครับพ่อ
ไม่ใช่นี่
ไม่ใช่ใส่น้ำแกงมาทำไงต่อ
ใส่กุ้งเลย
ไม่ได้ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยใส่กุ้ง
แล้วทำไงต่อ พ่อ
ใส่เห็ดรอสุกแล้วก็ปิดไฟซะ
อืม ฝีมือคุณยายแน่ๆเลยเนี่ย
ครับยายทำจ้ะยายทำ
ใครๆก็ทำอร่อย รอยไทย
อัมพลฟู้ด The Healthy Taste
มาแล้วเป็นปีที่สี่
อุ่นใจมาแจกทองแล้ว อุ่นใจ
ทองทอง
อุ่นใจ อุ่นใจ
น้องอุ่นใจ พวกเดียวกันแล้วอะชมไปแจกทองด้วยคนนะ
ปีที่สี่แล้วลุ้นทองทั่วไทยกับ เอ ไอ เอส ทุกวันทุกเดือนทุกจังหวัดพร้อมของรางวัลกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทกดดอกจันห้าสี่สี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกฟรีถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
เปลี่ยนแบตทั้งทีต้อง จี เอส Double Lid ทนด้วยแผ่นธาตุพิเศษสูตรเฉพาะของ จี เอส นานด้วยฝาสองชั้น Double Lid ชัวร์กับแบตเตอรี่ขายดีอันดับหนึ่ง
เลือก จี เอส Double Lid ทนนานชัวร์ จี เอส แบตเตอรี่เทคโนโลยีระดับโลก
ดีโอที่คุณใช้อยู่ช่วยแก้ปัญหาผิวคล้ำและหนังไก่จริงหรือโดฟช่วยคุณได้ด้วยหนึ่งส่วนสี่ Moisturizing Cream ที่มีวิตามิน E และ F พิสูจน์แล้วว่าผิวใต้วงแขนดูกระจ่างใสและเรียบเนียนขึ้นใน เจ็ด วัน เพราะโดฟคือความแตกต่าง
ร่วมกันสร้างสุขทั้งประเทศกับงาน Amazing โอ ท็อป มหัศจรรย์ โอ ท็อป ช็อปสุขใจช็อปกับมหกรรมสินค้าดีมีคุณภาพณ Impact Challenger หนึ่งถึงสอง เมืองทองธานี สิบห้าถึงสิบเก้า มิถุนายนนี้จัดโดยกระทรวงมหาดไทยและกรมการพัฒนาชุมชน
รอยไทยใครทำก็อร่อย
เอแบคโพลบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่นั้นเห็นด้วยว่าควรจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีในเร็วๆนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าในที่สุดแล้วจะมีการปรับทัพในแบบที่จะมีอดีตหนึ่งร้อยสิบเอ็ดของไทยรักไทยเข้าไปร่วมทีมเร็วขนาดไหนแต่ว่าผมไม่สามารถจินตนาการได้ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยคุณจาตุรนต์ฉายแสงแล้วก็คุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยจะไม่ได้เข้าร่วมคณะรัฐมนตรีคือผม แค่กำลังคิดว่าในที่สุดเนี่ย จะต้องได้เห็นแน่นอนคือยากที่จะไม่ได้เห็นนะฮะพูดง่ายๆแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าจะเป็นปีนี้หรือปีหน้าในมุมหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วผมคิดว่าสสในพรรคเพื่อไทยเนี่ยหลายๆคนที่ยังไม่ได้มี branding ของตัวเองในบทบาทที่เป็นบทบาทที่มีสิ่งที่ผมเรียกว่า ideological backbone เนี่ย หรือกระดูกสันหลังทางอุดมการณ์เนี่ยควรที่จะในมุมหนึ่งเรียนรู้จากนักการเมืองที่มีเขี้ยวเล็บระดับและมีประสบการณ์ระดับ คุณภูมิธรรมและคุณจาตุรนต์ทำไมผมพูดอย่างนี้ เพราะว่านักการเมืองหลายคนเนี่ยที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและต้องเข้าใจว่าเวลาคุณเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยบทบาทที่คุณควรจะมีนอกเหนือจากการเป็นผู้แทนประชาชนเฉยๆเนี่ยนะฮะในการที่จะนำโครงการไปให้เขาแบบที่เขานั้นต้องการเนี่ย คุณต้องเป็นผู้นำในเรื่องของหลักการ ผู้นำในเชิงหลักการเนี่ยของฝ่ายที่เป็นเสื้อแดงหรือที่เป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยกลายมาเป็นคนที่ไม่ได้เป็นสสพรรคเพื่อไทยอยู่ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ในมุมหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าคุณจาตุรนต์และคุณภูมิธรรมนั้น เล่นบทบาทนี้ได้อย่างดีผ่านโซเชียลมีเดียและมีเดียธรรมดา ที่ให้ความสำคัญกับสองท่านนี้อย่างไรก็ดีมันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าสสเพื่อไทยหลายคนที่ยังไม่ได้มีโอกาสสร้างชื่อให้กับตนเองเนี่ยที่อยู่นิ่งๆเนี่ย ควรที่จะแสดงจุดยืนทางการเมืองเชิงอุดมการณ์เพราะว่าบทบาทของคุณในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย คุณต้องเป็นผู้นำในเชิงหลักการด้วย ไม่ต้องปล่อยให้คนอื่นนั้น play hero เสมอ นะฮะเพราะฉะนั้นบทบาทของสสในด้านเป็นผู้นำเชิงอุดมการณ์ที่สำคัญ ยกตัวอย่างนิดเดียวคุณจาตุรนต์ได้แสดงความเห็นไปดูกราฟิกชิ้นนี้แล้วกันนะฮะ quote ของคุณจาตุรนต์ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยคุณจาตุรนต์จะมีแถลงข่าวบ่อยมี Twitter มี Facebook มีอะไรบอกว่าประชาชนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยรวมทั้งผู้ที่เสียสละชีวิตและเลือดเนื้อไปเป็นจำนวนมากนั้นมิได้ต้องการเพียงให้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเท่านั้นที่สำคัญกว่าก็คือต้องการให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยและสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ยกตัวอย่างที่คุณจาตุรนต์ฉายแสงพูดนะฮะ ไปที่คุณภูมิธรรมคุณภูมิธรรมก็ก็ Twitter บ่อยก็ Facebook บ่อย และในการทำโซเชียลมีเดียแบบนี้มันช่วยสร้างภาพลักษณ์ให้กับตนเองว่าเป็นนักสู้ทางการเมือง ไม่ว่าคุณจะเป็นจริงหรือไม่ได้เป็นนะฮะมันเป็นการ branding ตนเองในแบบที่มีประสิทธิภาพกับฐานเสียงของตนเองมาก คุณภูมิธรรมก็เขียนบอกว่านักสู้นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและความถูกต้องมีสิทธิ์เหนื่อยแต่ต้องไม่ท้อเราต้องอยู่ข้างความถูกต้องคนส่วนใหญ่จะยืนข้างเราครับสนับสนุนพรรคให้ยืนอยู่ข้างของความถูกต้องและระบอบประชาธิปไตยและยืนอยู่ข้างเสียงของคนส่วนใหญ่ครับนะผมก็ตาม Twitter คุณภูมิธรรมเหมือนกัน ผมแค่จะบอกว่า ยุคสมัยที่สส จะเป็นสสโดยที่ไม่เลือกประเด็นที่ controversial บ้างเนี่ย มาพูดคุยกับฐานเสียงของตนเองเนี่ย แล้วจะรักษาภาพลักษณ์ในลักษณะนั้นเนี่ยยุคสมัยที่สส ไม่เล่น divisive game เนี่ย มันผ่านไปแล้วสสที่ภาพลักษณ์ดีๆที่นิ่งๆ ที่ไม่ได้เคยออกโรงมาเลยนะฮะทั้งในประชาธิปัตย์และเพื่อไทยตอนนี้กลับเป็นสสที่มีคะแนนนิยมที่ลดน้อยลงไป วิธีการ branding ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในยุคนี้และจะเป็นอย่างนี้ไปอีกสิบปีผมการันตีเพราะผมอ่านในเรื่องของ marketing ของนักการเมืองครั้งนี้ไม่พลาดมันเป็นอย่างนี้ในสหรัฐอเมริกาเหมือนกันในอีกหลายๆประเทศ วิธี branding นักการเมืองในยุคนี้คือต้อง branding ให้ตนเองมีอุดมการณ์ไม่ว่าคุณจะมีหรือไม่มีนั่นคือยุทธศาสตร์ที่คุณต้องเล่นแล้วตอนนี้สสที่ปล่อยให้ตัวเองไม่อยู่ในกระแสข่าวในรอบนี้ก็จะไม่อยู่ในกระแสข่าวในรอบต่อไป พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมา Daily Quote ครับ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
I think what we're seeing is that the
เอ ไอ เอส Serenade และสายการบินบางกอกแอร์เวย์สเชิญสัมผัส Serenade Exclusive Trip ครั้งที่ หก นครวัด มหานครแห่งตำนาน พร้อมพักโรงแรม Raffles Grand Hotel The Angkor เดินทาง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้ พร้อมอาจารย์เผ่าทองทองเจือ พิเศษลูกค้า เอ ไอ เอส Serenade เพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท จาก สามหมื่นห้าพัน บาท ร่วมสนุกโทร ดอกจัน หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ ฟรี หรือ เอ ไอ เอส Privilege Facebook Fanpage ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ เอ ไอ เอส Serenade ที่สุดของประสบการณ์พิเศษเฉพาะคุณ
เราคือนักบุกเบิก เราไม่ยอมแพ้ข้อจำกัดใดๆ เราเอาความหวังและความรุ่งโรจน์ของประเทศเป็นจุดหมาย ขยายแหล่งพลังงานไปทั่วโลก เพื่อคนไทยมีพลังงานใช้ไม่รู้จบ ปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
อาชิ โจ๊กรสใหม่ลองไหม
ก็ได้ อืมอร่อย
คนอร์คัพโจ๊กใหม่เต็มความอร่อยจากหมูและสาหร่ายแท้ๆ ใหม่รสหมูผสมสาหร่ายและรสไก่ผสมข้าวโพด
เคล็ดลับการลดผมขาดหลุดร่วงที่ต้องบอกต่อ
เคยผมขาดหลุดร่วง ไม่ว่าเวลาอาบน้ำ เวลาหวีหรือมัดผม แต่ Dove Hair Fall Tonic ให้ผมกลับดูมีชีวิตชีวา ช่วยผมยึดติดกับโคนผมได้ดีขึ้น
หนึ่งเดียวของ Dove ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงจากโคน ใหม่ Dove Hair Fall Tonic บำรุงลึกถึงโคนผม ผมไม่ขาดหลุดร่วงง่าย
ใช้ง่ายแค่ สอง สัปดาห์รู้สึกเส้นผมแข็งแรงขึ้นมาก
ใช้แล้วบอกต่อ ใหม่ Dove Hair Fall Tonic ใน สอง สัปดาห์ รักผมคุณ
วันนี้ขอตามไปด้วยทั้งวันเลยนะ จะหมดวันแล้วทำไมยังดูสดชื่นและมั่นใจได้ขนาดนี้เรโซนา Dry Spray แห้งทันที พร้อมมี Dry Shield ช่วยปกป้องให้รู้สึกเบาสบายได้ทั้งวัน
ใครมีข้อเสนอดีๆบ้างไหม
ถ้าฉันตอบได้ ฉันอาจจะได้เป็นพนักงานหญิงแถวหน้าในทุกการประชุมเลยก็ได้นะ เพื่อนๆ ก็คงอยากไปเที่ยวกับฉันแน่ๆ ว่าแต่ฉันพร้อมเป็นจุดสนใจขนาดนี้ไหมนะ
เพราะผิวกายไม่กระจ่างใสเท่าผิวหน้า คุณจึงไม่พร้อม วาสลีน Healthy White ที่มีวิตามิน บี สาม และ Triple Sunscreen ช่วยให้ผิวกายดูกระจ่างใสไม่แพ้ผิวหน้า
ค่ะ ฉันพร้อมเป็นจุดสนใจแล้ว
วาสลีน Healthy White เพื่อผิวสวยที่ช่วยให้คุณพร้อมส่องประกายสดใส
แต่ก่อนนะคะตลิ่งบ้านเราตามคลองส่งน้ำจะพังลงมาทุกปีนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่พังแล้วค่ะ เพราะว่าเรามีหญ้าแฝกเข้ามาช่วยค่ะ แฝกที่เหมาะสมกับชุมชนของเรานะคะ ก็มีอยู่สองสายพันธุ์นะคะ ก็คือแฝกลุ่มกับแฝกดอน เพราะว่าทนแล้งได้ดีแล้วก็ช่วยยึดหน้าดินได้ดีค่ะ พอไว้แบบนี้เดือนหนึ่งนะคะ แฝกก็จะแข็งแรงแล้วก็ออกรากมาได้เป็นแบบนี้ค่ะ
หมู่บ้านของเรามีปัญหาเรื่องดินพังมาโดยตลอด เด็กๆได้ทำโครงการรักพื้นดิน โดยได้การสนับสนุนจากมูลนิธิไทยคม ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญเข้ามาอบรมให้ความรู้ และพาออกไปศึกษาดูงาน เด็กๆได้ทำงานวิจัย แล้วก็ได้ทดลองปลูกหลายรอบ จนเกิดผลสำเร็จขึ้นมาได้ค่ะ
ตอนนี้ตลิ่งบ้านเราแข็งแรงค่ะ เรามีน้ำใช้กันตลอดปี หนูก็ดีใจนะคะ ที่พวกเราทำกันแค่ไม่กี่เดือน แต่ก็ช่วยให้พวกเรามีน้ำใช้ตลอดหน้าแล้งนี้ค่ะ
เยาวชนคือผลผลิตที่ยิ่งใหญ่ของชาติ มูลนิธิไทยคมสนับสนุนการเรียนรู้เพื่อสร้างสรรค์ด้วยปัญญา เพื่อให้เด็กไทยคิดเป็นทำเป็น มูลนิธิไทยคมเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต
How I think what we're seeing
เรียนรู้เรื่องหุ้นอนุพันธ์ผ่านออนไลน์ง่ายๆ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ออนไลน์อินเวสเตอร์
เจ้าหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยในประเทศซีเรียนั้นก็จะไม่อยู่ที่นั่นแล้วนะฮะเพราะว่าไม่สามารถรักษาความสงบเรียบร้อยได้บทบาทของสหประชาชาติก็จะเปลี่ยนไปเพราะว่าไม่สามารถกำกับดูแลสถานการณ์ที่นั่นได้นะเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเพราะว่าณเวลานี้เนี่ย ไม่ได้มีอำนาจนำที่แท้จริงที่สามารถปกครองประเทศซีเรียได้อย่าง ที่สร้างเสถียรภาพการเมืองในแบบที่ทำให้ประชาชนนั้นสามารถอยู่รอด ในแต่ละวันได้ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากตอนนี้ตัวเลขที่ผู้เสียชีวิตในการสู้รบกันในแต่ละเมืองเนี่ยนะฮะที่มีสงครามกลางเมืองอยู่ตอนนี้สงคราม กลางหลายๆเมืองอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะมันขึ้นมาเป็นหลักเกือบจะถึงแสนแล้วผมก็จะว่าตัวเลขมันมันเกินแสนคนไปแล้วด้วยซ้ำไปที่เสียชีวิต เรากำลังเห็นสงครามกลางเมืองในแบบที่ไม่มีใครอยากเห็น ในประเทศที่ หลายๆประเทศที่เป็นมหาอำนาจก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปอย่างเปิดเผยอย่างเต็มที่ ความที่ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะกันสักทีเนี่ย ในที่สุดเนี่ย ยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงไปให้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะไปอย่างเด็ดขาดดีสักกว่า ตอนนี้ในที่สุดแล้วซีเรียจะเป็นหนึ่งในสองประเทศที่จะมีสงครามกลางเมืองอีกประเทศหนึ่งก็คืออียิปต์ซึ่ง เดี๋ยวจะเล่ากันนะเต็มๆในช่วงสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ ต่อเนื่องกันไปเพราะว่า Muslim Brotherhood กำลังจะรบกับกองทัพอียิปต์นะฮะก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามมันต่อไปแต่ว่าเห็นซีเรียแล้วเห็นแล้วเซ็ง คุณกิติศักดิ์ปกตินะฮะ อำนาจสถาปนาการปกครองหรืออำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญดังที่เรียกกันทั่วไปต่อมา เป็นภาษาฝรั่งเศสว่า pouvoir constituant เนี่ยนะฮะใน Daily Quote นี่นะฮะ ทำนองนี้ในภาษาไทยสมัยรัชกาลที่ห้าเคยเรียกกันว่าเป็นอำนาจตั้งแผ่นดิน ซึ่งตามคัมภีร์พระธรรมศาสตร์อธิบาย ว่าเป็นไปตามหลักอเนก อเนกชนนิกรสโมสรสมมุติ เสร็จแล้วผมก็เข้าไปอ่านบทความในเว็บ Web Manager เข้าใจว่าเป็นคุณคำนูนสิทธิสมานหรือท่านอื่นเขียนเกี่ยวกับ เรื่องอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเสร็จแล้วผมก็กลับไปอ่านสิ่งที่อาจารย์ปิยบุตรได้เขียน จริงๆแล้วแทบจะทุกคนเห็นด้วยกันหมดเลยนะฮะ อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญในที่สุดแล้วเนี่ย มันอยู่ที่ว่าใครนั้นเป็นใหญ่ ในห้วงเวลาทางประวัติศาสตร์นั้น คราวนี้ถ้าเกิด สภาผู้แทนราษฎรนั้นเป็นใหญ่ในห้วงเวลาประวัติศาสตร์ห้วงนี้ ก็สามารถสถาปนารัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่โดยการแก้ไขรัฐธรรมนูญเดิมได้ แต่นั่นคือคำถามที่สำคัญนี้ว่าสภานั้นเป็นใหญ่จริงหรือเปล่า ในห้วงเวลานี้ พูดถึงสภานั้นเป็นใหญ่จริงหรือเปล่าในห้วงเวลานี้เนี่ยแน่นอนผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นเป็นใหญ่แน่ คุณศรีราชาเจริญพาณิชย์และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะว่ารัฐมนตรีกลาโหมพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์ ผบ.เหล่าทัพนายกรัฐมนตรีในฝ่ายบริหารทั้งหมดพูดง่ายๆเนี่ยนะฮะไม่มีใครมีปัญหากับการที่จะให้อู่ตะเภาเปิดเป็นพื้นที่ ที่ทางสหรัฐอเมริกานั้นจะเข้ามาทดลองทางวิทยาศาสตร์มีงานทางด้านสิทธิมนุษยชนต่างๆนานาเนี่ยฝ่ายบริหารไม่มีปัญหาหมดเลยนะฮะมาจากการเลือกตั้งผบ.เหล่าทัพก็เข้าใจว่าไม่มีปัญหาเหมือนกันรัฐมนตรีกลาโหมก็เห็นชอบในเรื่องนี้ ที่น่าสนใจคือคุณศรีราชาเจริญพาณิชย์ออกมาบอกเลยว่า หากคณะรัฐมนตรีและรัฐบาลตัดสินเรื่องนี้ไม่ถูกต้องจะทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติได้จึงเห็นว่าจำเป็นที่จะต้องนำเรื่องนี้เข้าสู่สภาเพื่อพิจารณาตามมาตรา หนึ่งเก้าศูนย์ เนื่องจากเป็นมาตราเดียวที่สามารถตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลก่อนที่จะไปเซ็นสัญญากับประเทศอื่น เรื่องรัฐธรรมนูญ ห้าสิบ มีความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องที่รัฐบาลจะทำอะไรไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศจึงไม่อยากให้คน สามสิบ กว่าคนตัดสินในเรื่องนี้เพื่อผลประโยชน์ของใครบางคน ที่จะได้รับจึงต้องเข้าสภาเพื่อพิจารณา เรื่องนี้คุณศิรชาได้ใช้คำพูดว่า กำลังขายชาติหรือไม่ที่จะให้สหรัฐมีอิทธิพลต่อไทยอีกครั้ง ในรอบ สี่สิบ ปีที่แล้วยังไม่เป็นบทเรียนอีกหรือรัฐบาลสหรัฐไม่เคยทำประโยชน์ให้ใครมีแต่แสวงหาทรัพยากร โอ้ my goodness โอ้ my god คุณศิรชาเจริญพานิชในฐานะผู้ตรวจการแผ่นดิน นอกเหนือไปจากที่จะวิเคราะห์ถึงจริยธรรมของรัฐมนตรีแล้ว ตอนนี้กำลังบอกให้รัฐบาลเอาเรื่องนี้เข้าสภาและเสร็จแล้วซัดตรงไปถึงสหรัฐอเมริกาว่าเป็นประเทศที่ไม่ทำประโยชน์ให้กับใครแสวงหาทรัพยากรอย่างเดียว โอ้จริงๆมาตราหนึ่งเก้าศูนย์น่าถกเถียงกันน่าแก้ไขด้วย นะฮะ โอ้เรื่องนี้อีกยาวฮะ วันนี้ลาไปก่อนครับพบกับ World Update สวัสดีครับ
Um, yeah, I think what we're seeing is